ที่เกิดขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นควันจากโรงางานสาหกรรมหรือขยะมูลฝอยส่งผลกระทบต่อการดำรงชีวิตของต่อสิ่งชีวิตค่ะไม่ว่าจะเป็นมนุษย์สัตว์พืชรวมทัง้งส่งผลกระทบต่อธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอย่างมากมายค่ะดังนั้นเราควรหันมาใส่ใจและคัดแย,ยกขยะกันค่ะขยะคือสิ่งของหรือเศษวัสดุเหลือใช้หรือสิ่งที่เราไม่ต้องการ 2. ขยะอันตรายเป็นขยะที่เหลวคมและมีสารอันตรายมนเคื่อนค่ะเช่นน้ำมันลอดไฟหรือเครื่องใช้ทัฟ้าปี่ชำรุดค่ะ 3. ขยะรยีไซเคิลเป็นขยะที่สามารถนำเข้าสู่กระบวนการแต่รูปเพื่อออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ค่ะเช่นกระด ที่ไม่สามารถใช้ประโยชน์อะไรได้อีและต้องนําไปกำจัดทิ้งอย่างเดียวค่ะเช่นถุงพลาสติกถุงขนมกล่องอมค่ะขยะส่วนใหญ่ที่เราพุ้นำเลยนะคะคือกระดาษขวดน้ำกล่องนมในถุงขนมค่ะซึ่งเราจะนำขยะพวกนี้นะคะมาขัดแยกและนำมาร e u s e เป็นผลงานฝีมือค่ะเช่นขยะประเภทกล่องนมแล้วก็จะนำมาทำเป็นตะกร้าหรือถากสืผ้ไม้แบบนี้ค่ะ ขยะประเภทกระดาษะขวดพลาสติกสามารถน,นําไปจำหน่ายได้ที่ร้านรับซื้อของเก่าค่ะและทางเรยนของเรานะคะก็มีกิจกรรมที่สนับสนุกนการลดขยะค่ะเช่น 1. กิจกรรมตลาดนัดของมือสองเป็นกิจกรรมที่ได้เพื่อนๆนะคะนําของเล่นของใช้ที่ใช้งานได้และสภาพดีมาซื้อขายแลกเปลี่ยนกันค่ะ 2. กิจกรรมรณรงค์เป็นกิจกรรมที่จะให้ พลาสติกค่ะและเป็นการลดขยะประเภทพลาสติกค,ค่ะ3กิจกรรมแฟนตาซีลดโลกร้อนเป็นกิจกรรมที่เร้่เพื่อนคิดและออกแบบชุดแนวแฟนตาซีจา,ากขยะวิยุค่ะสิ่งที่เกตัวอยากอันนี้นะคะทุกคนสามารถนําไปเป็นแนวทางการจัดการขยะได้ทั้งที่บ้านและที่โรงเรียนค่ะดังนั้นในฐานะที่เราเป็นพลัเนินโลก 好。嗯嗯嗯